คำเตือนคลิปต่อไปนี้เป็นคลิปในการให้ความรู้ความบันเทิงไม่มีเจตนาให้ความคิดแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หลักพื้นฐานในระบบเคมีอุตสาหกรรมจะมีอยู่สองอย่างก็คือ การประกอบของสารเคมีต่างชนิดกัน หรือการแลกเปลี่ยนของโครงสร้างโมเลกุล หรือ reacting และจะทำปฏิกิริยาแตกตัวของสารเคมีตัวหนึ่งให้เป็นอีกตัวหนึ่งโดยการใช้ความร้อน นั่นก็คือ Furnace เป็นอุปกรณ์หลักที่สำคัญในโรงงานอุตสาหกรรม โดยมีหน้าที่ในการทำให้เกิดปฏิกิริยาแตกตัวของสาร ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการโดยอาศัยความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงภายใน Furnace ซึ่งมีพลังงานสูง ดังนั้นการสูญเสียเชื้อเพลิงเพื่อให้ได้พลังงานความร้อนนั้นจึงมีการควบคุม Furnace ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยใช้พลังงานน้อยที่สุดจึงเป็นการลดต้นทุนของการผลิตและยืดอายุของอุปกรณ์ Furnace System และลดการซ่อมแซมลงได้นั่นเอง ต่อไปจะเป็นการออกแบบ การออกแบบ Furnace จะมีความแตกต่างกันโดยขึ้นอยู่กับการนำไปใช้และ process นั้นๆ ดังนั้นเชื้อเพลิงที่ใช้สำหรับ Furnace จะแตกต่างกันตามกระบวนการผลิต แต่พื้นฐานการเผาไหม้จะเหมือนกัน และการออกแบบเพื่อใช้ความร้อนทั้งหมดจะเกิดประโยชน์สูงสุดเหมือนเหมือนกัน หลักการถ่ายเทพลังงานความร้อนมีอยู่สามวิธีก็คือ หนึ่ง การถ่ายเทความร้อนแบบนำความร้อน หรือ Conduction Heat Transfer Conduction Heat Transfer คือ เป็นการถ่ายเทความร้อนเพียงวิธีเดียวที่เกิดขึ้นในวัตถุที่เป็นตัวกลางทึบแสง เมื่อมีการลาดชันของอุณหภูมิสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งของแข็งของเหลวและแก๊ส แต่เนื่องจากมีการหมุนเวียนเกิดขึ้นในของเหลวและแก๊ส แต่สำหรับของแข็งทึบแสงจะไม่มีการเคลื่อนไหวภายในวัตถุ หรือพูดง่ายๆก็คือของแข็งนำความร้อนได้ดีกว่าของเหลวและแก๊ส โอเค แต่การถ่ายเทความร้อนด้วยการนำเพียงอย่างเดียว อัตราการถ่ายเทความร้อนโดยการนำความร้อนจะเป็นสัดส่วนและค่าความลาดชันของอุณหภูมิ คูณกับพื้นที่ที่ความร้อนไหลผ่าน ดังนั้นสมการจะเป็นแบบนี้ โอเค เราจะไปให้เร็วกันกว่านี้หน่อย สอง การแผ่รังสีความร้อน หรือ Radiation Heat Transfer Radiation Heat Transfer ก็คือ การที่พลังงานถูกปล่อยออกมาจากวัตถุที่มีอุณหภูมิที่แน่นอน โดยวัตถุนั้นอาจจะเป็นของแข็งของเหลว หรือก๊าซ พลังงานจากการแผ่รังสีมีการถ่ายเทโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรืออีกชื่อเรียกว่าโฟตอน ในขณะที่การถ่ายเทพลังงานโดยการนำหรือการพาความร้อนจะต้องอาศัยตัวกลางในการถ่ายเท แต่การถ่ายเทด้วยรังสีไม่ต้องอาศัยตัวกลางใดๆ จะเกิดการถ่ายเทได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาวะที่เป็นสุญญากาศ แค่นั้นแหละ ต่อไป สาม การถ่ายเทความร้อนด้วยการพาความร้อน หรือ convection heat transfer คือการถ่ายเทความร้อนที่เกิดขึ้นในสสารสองสถานะ คือของเหลวและก๊าซ เนื่องจากเป็นสิ่งที่สามารถเคลื่อนที่ได้โดยมีทิศทางลอยขึ้นเท่านั้น เมื่อสสารได้รับความร้อนจะขยายตัวทำให้ความหนาแน่นต่ำลง และสสารที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า หรือความหนาแน่นสูงกว่าก็จะลงมาแทนที่ ปรากฏการณ์นี้มีตัวอย่างก็คือ การเกิดลมบก ลมทะเล การไหลเวียนของสภาพอากาศและกระแสน้ำ และการหมุนเวียนของชั้นหินใต้เปลือกโลก ทำให้มีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่นั่นเอง ทั้งสามวิธีนี้จะเกิดขึ้นใน Furnace ทั้งสิ้น เช่น การแผ่รังสีความร้อน จะเกิดขึ้นที่ tube หรือท่อโดยการเคลื่อนที่ของโมเลกุลหรืออะตอมในเนื้อโลหะจะได้รับรังสี ซึ่งเราจะรู้จักกันในรูปแบบพลังงานการแผ่รังสีความร้อน เมื่อมีการเผาไหม้เกิดขึ้นใน Radiant Suction และ Tube จะอยู่ใกล้กับแหล่งพลังงานกำเนิดความร้อน Burner การส่งผ่านความร้อนจึงเกิดขึ้นโดยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากเปลวไฟที่หัวไฟ burner ผ่านอากาศสู่ tube และบางส่วนจะเกิดจากการพาความร้อนของ flue gas ไปกระทบกับ tube ด้วย หลังจากนั้น flue gas ร้อนก็จะถูกปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศผ่าน stack บน furnace และการส่งผ่านความร้อนแบบการพาความร้อนเกิดขึ้นในเตาเผา เกิดจาก flue gas ร้อนภายในเตาเผาที่มีความหนาแน่นต่ำลงและลอยตัวสูงขึ้นเพื่อไปแทนอากาศเย็นด้านบน ซึ่งพลังงานความร้อนที่อยู่ใน flue gas นี้ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์โดยการ นำผ่าน tube ที่เรียกว่า Convection Tube เพื่อถ่ายเทความร้อนให้กับ Process Inlet ก่อนส่งเข้าสู่ Radiant Suction หรือนำไปใช้ประโยชน์อื่นๆ เช่น การผลิตไอน้ำ หรือการติดตั้ง tube ที่ Convection Suction แล้วนำส่งน้ำเข้าไปรับความร้อนทำให้เกิด steam ดังนั้น flue gas ที่ปล่อยออกมาที่ stack จะเย็นลงทำให้สามารถดึงพลังงานความร้อนที่เกิดขึ้นมาใช้ได้อย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพสูง การนำความร้อนที่เกิดขึ้นใน furnace นั้นจะเกิดได้โดยส่งถ่ายความร้อนหรือพลังงานความร้อนจากการที่ tube ได้รับความร้อนแล้วส่งถ่ายให้กับ process ภายใน tube อีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นความสามารถในการถ่ายเทความร้อนจะขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของวัตถุที่นำมาทำ tube เป็นต้น ต่อไปเราจะยกตัวนิต ต่อไปเราจะยก unit ตัวอย่างมา คือ Cracking Furnace เป็นเตาเผาที่ได้รับความร้อนจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงในเตา โดยเชื้อเพลิงจะเป็นก๊าซ ภายในผนังเตาจะหุ้มด้วยฉนวนกันความร้อนและความร้อนจะได้ถ่ายเทไปยังของไหลในท่อโดยการถ่ายเทความร้อนจะเป็นทั้งสองแบบ คือการแผ่รังสีและการนำความร้อน ซึ่งที่ Cracking Unit นี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของสารคือ แนฟทา แอล พี จี และอื่นๆ เกิดผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ เช่น เอทิลีน โพรพิลีน เป็นต้น และนี่ก็คือแผนผังการฟีดตัวของน้ำมันที่จะแบ่งออกได้เป็นต่างๆ ดังนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ผมชื่อบาสครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ